สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทรจากทีมพิทักษ์อสรพิษจังหวัดระยองนะครับได้แจ้งจับงูหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อยู่บริเวณใดเอ่ย
พี่ตรงนี้พี่อยู่ตรงไหนครับ
ตอนนี้ผมอยู่บ้านค่ายครับตรงมัธยมบ้านค่ายครับ
อ๋อผมอยู่ตรงก่อนถึงเอสพีแต่พี่ซอยเอสพีนะครับ
อ๋อ FP In ถ้าผมมาจากบ้านค่ายทางไหนใกล้ครับทางบ้านแรงใกล้ไหมเอ่ย
ใช่ครับแยกบ้านแรงพี่เลี้ยวขวาที่จะมาทางเอสพีใช่ไหมครับ
เลี้ยวไปทางร้านกบหมูกระทะใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่เลยร้านกบ
โอเค ทีนี้
มันจะ
จะถามครับว่าลักษณะงูที่พี่เห็นนะเป็นแบบไหนเอ่ย
มีป้าย มันเป็นตัวสีดำอะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นงูสิงหรือว่า
อ๋อ
ยาวไหม
ยาวไหมครับ
ยาวอยู่ครับพี่ประมาณ ครึ่งเมตรนะครับเมตรหนึ่งนะครับ
ประมาณครึ่งเมตรเนาะขนาดตัวประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ตัวประมาณสัก เออ ไม่ถึงแขนนะพี่เล็กกว่าแขนหน่อยนะ
อืมโอเคลักษณะตัวสีดำนะครับทีนี้เนี่ยผมกำลังไปเนาะรอนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางนิดนึงครับ
ครับผมได้ครับ
โอเคตอนนี้พี่ก็เฝ้างูไว้นะครับในใช้ระยะห่างประมาณสัก2 ถึง 3 เมตรนะครับก็คือ2 ถึง 3 เมตรเนี่ยคือระยะที่ปลอดภัยสำหรับคนด้วย
โอเคครับพี่
โอเคครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมถึงบ้านแรงเนาะถึงร้านกบเดี๋ยวผมโทรหาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับก็ขณะนี้นะครับได้รับแจ้งนะครับงูเข้าบ้านเรือนประชาชนในเขตอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ทีนี้นะครับทีมพิทักษ์อสรพิษได้รับแจ้งไปที่เรียบร้อยแล้วกำลังไปนะครับบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับงูเข้าบ้าน ก็เบื้องต้นนะครับเจ้าของบ้านแจ้งว่าเป็นงูลักษณะคือสีดำนะครับยาวประมาณเมตรครึ่งซึ่งตอนนี้ทางทีมก็สันนิษฐานไว้ว่าเป็นงูเห่า เพราะว่างูเห่านะครับโดยปกติแล้วตัวของเขาจะไม่ค่อยยาวนะครับจะสั้นๆป้อมๆนะครับแล้วก็ส่วนสีนั้นก็อาจจะมีสีดำส่วนเป็นของจังหวัดระยองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีดำส่วนใหญ่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปลุ้นกันนะครับว่างูที่ได้รับแจ้งเนี่ยจะเป็นงูอะไรนะครับและตัวใหญ่ขนาดไหนยาวขนาดไหนเดี๋ยวเชิญไปรับชมได้เลยครับ
เก็บอย่างเงี้ย ลองเลี้ยวเข้าเจ๊กบไหมเผื่อจงอางเข้า เออลอง เอ้า ตรงนี้อ่ะ
โอเคเราไปดูกันว่าเป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอบนรถเดี๋ยวเราให้
อะไรสวัสดีครับ
ว่าเป็นงูเอี้ยง
โอ้ย
ครับก็ขณะนี้ได้ถึงบ้านผู้แจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ บ้านผู้แจ้งเป็นกู้ภัยเหมือนกันแล้วก็ อยู่เม้งเดียวกันด้วยนะครับในจังหวัดระยองเป็นกู้ภัยสว่างพรก็ให้การช่วยเหลือกันนะครับเดี๋ยวทีนี้เราลองไปดูกันนะครับว่าเป็นงูอะไรกันแน่นะครับตามอาจารย์ภูไปเลยครับ
ขอ สลับแว่นกันได้ไหมอันนี้มันติดไฟฉาย
ขอที่เป็น เดี๋ยวผมจะ โอเค
คิวเอามา
ไหนเอ่ย เราเห็นเป็นสีดำเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ที่ตรงนั้น
เห็นแล้ว งูทางมะพร้าว
ทางมะพร้าว
ใช่เหรอเฮ้ยเมื่อกี้ใครบอกวะ
ใช่
ทางมะพร้าว
โอ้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 
เฮ้ยเอ้ยหลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
ทิ้งไว้
ตัวนี้คืองูทางมะพร้าวกล้องมาดูใกล้ๆกล้องมาดูใกล้ๆตัวนี้นะครับคืองูทางมะพร้าวซึ่งเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับแต่ติดโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดรองเท้าค่ะ
แต่ติดพรบนะครับเนาะ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับปีพระราชบัญญัติพ.ศ. 2562 ซึ่งถ้าเรามีไว้ในครอบครองหรือจำหน่ายนะครับเรามีโทษตามกฎหมายอาญานะครับซึ่ง โทษของเขานั้นนะครับจำคุกไม่เกิน10 ปีแล้วก็ปรับนะครับไม่เกิน1 ล้านบาทนั่นเองนะครับซึ่งงูทางมะพร้าวตัวนี้เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับแต่นิสัยของเขาจะค่อนข้างที่จะมีความก้าวร้าวนะครับเมื่อถูก คุกคามในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็งูทางมะพร้าวนั้น จะมีอีกหนึ่งพฤติกรรมนะครับเนาะนอกจากการฉกกัดก็คือเขาเรียกว่าพฤติกรรมการแกล้งตายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เขาจะมี พฤติกรรมแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่ปกติแล้วเขาจะมีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ โอเค ได้ ต้องบอกแบบนี้ว่าเวลาเขาฉกกัดนะครับคือเขาจะพยายามเปิดทางหนีนะครับเขาจะไม่อยากจะทำร้ายคนนะครับ เพราะว่า งูก็เหมือนชีวิตคนนะครับคนรักชีวิตงูก็รักชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ พฤติกรรมนะครับเวลาเขา กินอาหารนะครับเขาชอบหนูนะครับตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะมี ความชื่นชอบหนูมากๆเลยนะครับตัวนี้ พฤติกรรมการ
แล้วกล้องระวังนะ
กัดนะครับเขาจะกดเป็นรูปตัว S นะครับบนบริเวณคอเห็นไหม เป็นเหมือนสปริงเลยพยายามอย่าให้เขากัดเพราะว่าภายในช่องปากเขาก็มีพวกแบคทีเรียมีอะไรพวกนี้อยู่แผลของเราอาจจะติดเชื้อได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังนะ ระวังระวังระวัง
อ่ะถอยถอยถอยโอเค
อย่าเพิ่งไปจับหัวนะ
เห็นไหม ตอนนี้เขายังไม่ไว้วางใจมนุษย์เนาะ เขายังคิดว่ามนุษย์นั้นคือศัตรูของเขาอยู่นะครับ แต่อีกสักพักหนึ่งเมื่อเขารู้ว่าเขานั้นสู้ไม่ได้อีกพฤติกรรมหนึ่งจะเริ่มทำงานก็คือการแกล้งตายนั่นเอง ไม่เป็นไรเห็นไหม เขาจะทำตัวให้เหมือนกับตัวใหญ่เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาก็ตัวเท่านี้แหละ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำให้เขาแกล้งตายได้หรือไม่ นะครับจะแกล้งตาย เล่นให้เหนื่อยไปเลย
อ่ะอันนี้เหนื่อยแล้ว
โอเคมาเดี๋ยวผม save หาให้
เรียบร้อยแล้ว
โอเค ให้เขาแกล้งตายให้ได้นะครับ โอเค
โอเค นี่แหละครับ พฤติกรรมของเขา เวลาเขาเหนื่อยหรือเขารู้ว่าสู้ไม่ได้เขาจะแกล้งตายทันทีแต่ไม่ใช่ทุกงูนะครับ จะเป็นเฉพาะงูทางมะพร้าวนะครับ งูเห่าหรืองูจงอางอย่าไปเล่นแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับ ลองดูใกล้ๆ บางคนถามว่าถ้าเขาเป็นแบบนี้เขาจะแกล้งตายนานไหม เขาจะแกล้งตายนานอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อเขารู้ว่าเขาปลอดภัยเขาจะเลื้อยหนีไปเองเดี๋ยวลองดู เริ่มแล้วเริ่มขยับแล้ว แต่ถ้าเราแตะเขา เขาจะแกล้งตายเหมือนเดิม ลองดู ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับงูทางมะพร้าว แต่งูชนิดอื่นอย่าไปทำแบบนี้นะครับ ตายจริง
โอเคนะครับก็ขณะนี้ได้ทำการจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งงูทางมะพร้าวนั่นเองนะครับตอนแรกจากที่พวกเราสันนิษฐานนั้นนะครับว่าเป็น งูเห่านะครับ เบื้องต้นถามเจ้าของบ้านแล้วนะครับว่าลักษณะสีเขาเป็นเขาอาจจะเห็นแค่บริเวณข้างตัวนะครับบริเวณข้างตัวของเขาแถบของเขาจะเป็นสีดำนะครับเนาะลายนะครับก็ตั้งแต่บริเวณลำคอนะครับจนถึงกลางตัวเลยนะครับเนาะจะมีลายสีดำในลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้คืองูทางมะพร้าวนะครับ ก็ จับได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้นะครับ ต้องนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพราะว่าเป็น งูที่ขึ้นทะเบียนสัตว์ป่าคุ้มครองนั่นเองนะครับ ถ้ามีไว้ในครอบครองก็มีโทษตามกฎหมายอาญานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการนำไปปล่อยนะครับคืนสู่ธรรมชาติต่อไปเพื่อควบคุมระบบนิเวศให้มันสมบูรณ์แบบนั่นเองโอเคนะครับเนาะอ่ะ เรียบร้อยแล้ว